จากทะเลนะคะ ตอนนี้ตุนพาตัวเองเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองระยอง เรียกว่าเป็นใจกลางความเป็นเมืองระยองแบบคลาสสิกที่สุดนะคะ นี่คือถนนสายแรกของจังหวัดระยองถนนยมจินดาที่เป็นชุมชนเก่า ชาวระยองเขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ให้มีความสวยแบบคลาสสิกมองไปสองข้างเราก็จะเห็นอาคารไม้ เห็นศาลเจ้า เห็นบ้านต่างๆ ถ้าเขาไม่ได้อยู่อาศัยบางทีเขาก็จะเปิดข้างล่างเป็นพิพิธภัณฑ์บ้างเป็นร้านกาแฟบ้างแต่ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็จะคงบรรยากาศความเป็นเมืองไทยไทยจีนจีนบรรยากาศย้อนยุคย้อนสมัยเอาไว้นะคะ แล้วความตั้งใจตุนวันนี้นะคะ ตุนตั้งใจว่าตุนจะมาเดินเล่นถนนยมจินดาแบบเพลินๆตามหาความฝันวันวานตามหาความสุขในวัยเด็กค่ะ อะไรที่ไม่ได้ทำเนี่ยวันนี้จะได้ทำเช่นตรงนู้นก่อนเลย นี่ง่ายโปสการ์ดนะคะ ภาพเขียนเมืองระยอง เราจะเห็นว่าหลายตึกยังคงมีสภาพเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันไปก็คือความสมบูรณ์ที่มันอาจจะจางหายไปบ้าง เห็นรถเก่ารถสองแถว บ้านริมน้ำบ้านไม้ อาคารแบบจีนๆบานเฟี้ยมใบละสามสิบห้าบาทน่ารักมากเลย จริงๆวันนี้ตุนตั้งใจว่าตุนจะมาทำสิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมคะ แต่คือที่อยู่ข้างหน้านี่คือสิ่งที่ทำบ่อยมากนั่นก็คือช้อปปิ้งอดไม่ได้ขอแป๊บนึง ไปทำงานเองก่อนเดี๋ยวทำงานตุนบ้างโอ้เนี่ยให้แมวซื้อให้แมว มีอีกเยอะมากเลยนะคะ พวกงานฝีมือ มีชุดที่ให้ซื้อกลับบ้านไปทำเองด้วย แล้วก็มีที่ศิลปินเขาทำสำเร็จรูปเอาไว้แล้ว เป็นพวกผ้ามัดย้อมกระเป๋าผ้ามีงานเขียนข้างในด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินชมศิลปะกันก่อน
อันนี้ก็คือวิธี
ดูก่อนได้ค่ะด้านนี้เป็นงานเรซินดอกไม้จริง
อ๋อขอบคุณค่ะ
วิธีการทำให้มีสอง
ค่ะ
อ๋อ
แบบ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมีพวก
อ๋อโหสวยมากเลยขอบคุณมาก
อาจจะเข้ามาสักครั้ง
เป็นดอกไม้จริงค่ะ
ค่ะ อืมตรงนี้ไม่ได้มีทุกวันใช่ไหมคะ
ตรงนี้มีทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
อ่ามีเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ
แต่ว่าพวกเราเองผมร้านผมเองอ่ะอาจจะมาอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้ง
อ๋อ อ๋อตรงนี้คือมีหลายศิลปินรวมกันอยู่เหรอคะอ๋อไม่น่าบางทีตุนมาตุนไม่เจอ
ใช่
เนี่ยค่ะ มีหลากหลายเลย
ก็คือชาวบอ้นหยุดอืมมีตั้งแต่งานถักงานผ้า งานไม้งานสาน งานเรซินมีทุกอย่างเลย
มีหลายอย่าง
รวมรวมศิลปินไว้ในนี้ สวัสดีค่ะ เออน้ำแข็งใสครับไม่ได้กินนานแล้วครับน้ำแข็งใสแบบนี้หุยน่ารักมากเลยอ่ะน้ำน้ำหวานตาสิงดาวอ่ะขวด อ๋อของเมืองระยองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นน้ำหวานเมืองระยองเหรอนี่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นสละคือน้ำแดงเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นของระยองเนี่ย เอาน้ำ เอาแดงอันนี้สับปะรด Rayong หรือเปล่าอุ้ยถ้าสับปะรดเอาค่ะ ขนมปังสับปะรดน้ำแดงนมข้นเยอะๆนึกถึงตอนเด็กๆนะคะชอบเล่นขายของแต่บ้านไม่มีร้านไงไม่ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วก็ต้องสมมุติว่ามีคนมาซื้อนี่ เล่นจริงขายจริงได้ตังค์ด้วย เอ้ย สนุกสุดในร้านแล้ว อ่าชน ใดๆก็คือว่ากินทำไมสองแก้วนะคะเห็นพ่อค้าสนุกอยากอยากให้พ่อค้าได้ทำงาน คน ปั่นน้ำแข็งใส จะปั่นอย่างเดียว เดือดร้อนพี่เลย ไม่ได้กินนานแล้วนะคะน้ำแข็งใสแบบนี้กลายเป็นบิงซูกันไปหมดแล้วนี่แบบของไทยโบราณเกล็ดจะใหญ่ๆหน่อยใส่นมข้น ยังมีให้กินอยู่นะคะที่ถนนยมจินดา ร้านแบบนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะร้านหนังสือแบบขายหนังสือจริงๆอ่ะหนังสือเรียนหนังสือเก่าเนี่ย การใช้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าฉบับปีสองห้าสี่หนึ่ง วิการ์ตูนตาหวานอ่ะ เฮ้ย นี่นี่นี่ โอ้ ซุปเปอร์แก๊กแฟมิลี่ ตัวยตูน ตัวยตูนนี่ไม่เห็นนานมากแล้วนะคะ ยิ่งโตขึ้นนะคะเป้าหมายในชีวิตก็เปลี่ยนไปทุกปียิ่งมาถึงช่วงวันเกิดก็จะเป็นช่วงเวลาที่ตุนจะนึกย้อนกลับไปว่าเออปีที่ผ่านมาตุนได้ทำอะไรดีๆให้กับคนอื่นบ้างตุนได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองบ้างสิ่งหนึ่งที่มั่นใจก็คือว่าปีนี้ตุนได้ดูแลสุขภาพตัวเองแบบจริงจังแล้วของขวัญที่ดีที่ได้รับในวันนี้ก็คือข่าวดีว่าตูนยังแข็งแรงดียังไม่มีโรคร้ายเท่ากับว่าไปเที่ยวต่อได้ และสัปดาห์หน้านะคะก็ไปเที่ยวต่อด้วยกันกับการเที่ยวสนุกสุขภาพดีแบบนี้ในรายการ Healthy Journey by BDMS นะคะ ไว้ ลืมบอกเวลาแล้วก็มาเจอกันนะคะวันอาทิตย์หน้า สิบโมงครึ่งที่นี่ที่เดียวทาง PPTVHD ช่องสามสิบหกค่ะ สิบโมงครึ่ง เกือบไปแล้วเกือบลืมบอกแล้ว